สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับพบกับบ่าวเดคือเก่าแล้วพี่น้องวันนี้ร่มดีครับพี่น้องข้างนอกนะครับ ผมมื้อนี้ เป็นคลิปพิเศษเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิ จัดหนักครับพี่น้อง
นักแนวใด
มื้อนี้สิเนี่ยครับว่าวตัวเก่งนะครับ ของบ่าวเดพี่น้องนะครับ ร่มดีพี่น้อง ตัวนี้เป็นว่าวตัวเก่งนะครับ ผม มื้อนี้สิใส่หางเกือบร้อยเมตรพี่น้อง ครั้งแรกนะครับที่บ่าวเดเฮ็ดหางยาวขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ กับสนูลั่นพี่น้องร่มกำลังดีนะครับส่วนตอนนี้นะครับบ่าวเดย์เพิ่งเลิกงานมานะครับใหม่ๆไปพี่น้องถ้าไปทดสอบกันคุณล่มวื้อๆอยู่คนนะครับผม ว่าวตัวเก่งนะพี่น้องเนี่ยตัวนี้นะขนาดร้อยสิบเซนนะครับผม ตัวนี้ก็ยังบ่ได้แล้วพี่น้องนะครับบ่ได้ติดเดี๋ยวสิทดสอบให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ครับพี่น้องตัวนึงตัวนี้ว่าซีเฮ็ดเป็น เอ่อสองห้องถอดหางครับผม เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆพี่น้องบ่ได้แล้ว ตัวนี้เป็นวงเดือนพี่น้องกสิติดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ไปมื้อนี้เฮาสิไปทดสอบว่าวตัวเก่งนะครับของบ่าวเดนะครับสองห้องขนาดร้อยสิบเซนนะครับกับสนูรันพี่น้องนะครับ หางนี่ยาวพิเศษครับ มื้อนี้ครับยาวพิเศษ เกือบ เกือบร้อยเมตรพี่น้องนะหางนี่เนาะพี่น้องไปไปไปทดสอบกันเลยครับ ต้มกันได้ดี
ไปค่ะพี่น้องไปทดสอบ ว่าวสองห้องตัวเก่งของบ่าวเดนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่หางแบบว่ายาว อู้ สิบ่ หลายร้อยเมตรอยู่บ่พี่น้อง ไปค่ะ เราไปทดสอบกันเลย พร้อมกับบรรยากาศ หมองเก่าทุ่งนา บรรยากาศค่ะบรรยากาศ จะจวดจ้าดหรือเปล่า พี่น้อง รอฟังเสียงสนูลั่นเกาหลีตื่น
โอ้ ว่าได้เรียนโอ้ยดังแล้วพี่น้อง โอ้ยเย็นหนาว
หนาวจนมือชา
หนาวจนว่ามือซ่า พี่น้องเอ้ย
มัดหางก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะบัดใบไม้ก็เลยบ่ค่อยมี จักหน่อยก็เขียวชอุ่มคือเก่าค่ะ เดือนเมษาเนาะไอ้ดอกซากุระก็สิบานเด้ อยู่นี่ หาง มือกล้องก็เริ่มจะ มือแข็งแล้วพี่น้อง อากาศมันเย็นเกิน
ลง จะบอกบอก
พี่น้องตั้งแต่หางว่ามันยาวฮอดประเทศไทยพุ่นล่ะโอ้มันเอาไปแล้ว โอ้ยแนวใดเนาะมัน
แล้วก็ว่า
เอาพี่น้องลบจะว่า ว่ามันตามว่าวเดอยู่สั่งมักปีกหักซะเนาะ
อยู่ อยู่สักมัก โอ้ลมแห้งอยู่ดีพี่น้องเอ้ย ดีแล้วมาต่ำเบาดีไป เดี๋ยวเสียงเบาเห็นไหม เสียงเสือกไป
เอาเอาไว้นี่นี่ละป้าหยา
จับไป สาวไก่จับไป
ว่าวเดก็ขึงเสียกไปพุ่นละมองเก้าทงหน้าพุ่นนั่นล่ะ เฮ้ย ป้าหยาโคตรหนาวเลย พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยเดี๋ยวนี้ บรรยากาศ เอาล่มเบิดเหรอ เรียนขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เรียนขึ้นมาแล้วจ้าถึงเสียกไปปักไก่เลย จะสิได้แต่ <laughs> แต่ละคลิป แลนแลนแลน
โอ้หนาวลม น้ำมันเข้ากันนะครับ ได้เผาไหมหรอ สาม
สอง
สามสองหนึ่ง ไป โอ้ยสนุกพี่น้อง สุดยอดแฮง โอ้ มึงพี่น้องหางติด สนูดังดีอยู่ครับ แต่ว่าหางติดเสียเอาลงไหมครับผม ไปพี่น้องเอาลงน้ำกันครับ หาง ไปติดกันอยู่ ฝั่งทางนี้ครับ ทางขวา สนูดังลั่นเลยพี่น้องครับเสียงดีแฮงครับ หางจากง่ามแห้ง ครับพี่น้องเสือกอยู่นี่ครับผม นี่ครับวาวเฮา หางติดครับหางติด หางฟังทางขวาครับผมติดพี่น้องครับ บาเดว่าเสียวลงไหมพี่น้องครับ หางเพิ่นติดครับผม ลงมารับลม หางทางขวาติด หางยาวครับพี่น้องครับ เกือบร้อยเมตรครับพี่น้อง เดี๋ยวเบาเดี๋ยวเสียวลงเลยครับผม ลมกำลังบ่แห้งไปเลย นี่ครับหางติดอยู่ฝั่งนี่ ครับว้าวสนุกดังดีครับพี่น้องเดี๋ยวเอาหางออกครับหางติด เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวลงกันครับ โอ้กำลังขึ้นงาม ลงเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเดไป เฮ็ดหางไม้ครับผม นี่ครับติดต่อเฟือง ต่อเฟืองติดไว้นะครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วปะนี่ ไปพี่น้องไปปล่อยอีกรอบครับ ไปพี่น้องปล่อยขึ้นไหมครับผม นี่ครับสภาพวาวครับเนาะ สนุกกำลังดังดี ล่มกำลังดีครับหางติดก็เลยเอาลงไม้นะครับพี่น้องครับ ไปหาไปปล่อยอีกรอบสอง บนมีล่ม ล่มเหมือนแล้ว <laughs> ขึ้นบ่ ไอ ไอ โอ้บ่มีลม ไป ไป ไปแล้วพี่น้อง ล่มคอยนะครับผม <laughs> ขึ้นแล้วไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมพี่น้องมือนะครับ หางยาวเลยครับผม หางจากดีครับ โอ้โห สวยงามครับ เลียนหาล่มแล้วพี่น้อง หางจากงามครับ ล่มบัวแห้งปันไดครับผม โอ้หางสวย เดี๋ยวจังหน่อยบ่าวเดกสีได้เอาลงเลยพี่น้องตอนนี้ครับประมาณ สี่หกโมงแล้วครับผม หนาวครับ เดี๋ยวปล่อยไว้จะเข้านะครับเดี๋ยวสีผ้าพี่พี่น้องนะครับเอาลงน้ำน้ำกันครับผม ว่าวกับบ่ออกนะพี่น้องหนาว โอ้สวยงามเนี่ย หางยาวนะครับเกือบร้อยเมตรนะครับผม โอ้ล่มสีเมิดแล้วพี่น้องนะครับ ลงแล้วพลางบุญล่ะ ลงมารับล่มเกือบ <laughs> ลงหอดพื้น สีรอดวะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าลงบ้าเดียวสิได้เก็บเลยครับผม ขึ้นต่อ ล่มเริ่มเมิดแล้วครับล่มอ่อนพี่น้องครับ ขึ้นต่อ โอ้หาง หางยาวมากนะครับผม บ่าวเดชสีนั่งเบิ้งจะข้าวนะครับ สีได้ผ้าพี่ผ้าน้องเอาลงน้ำน้ำกันครับผม หนาวพี่น้องว่าวบ่ออกครับ โอ้หาง สวยงามมากครับ ว่าวสีขาวเนี่ยไม่ค่อยชัดนะพี่น้อง แต่ว่างาม หางงามอยู่ครับ นี่แหละตัวว่าว <laughs> มาพี่น้องเอาลงน้ำกันครับ บาวเดซีเดลลงแล้วครับพี่น้องครับ เห็นวาวอ่ะ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้หนาวพี่น้องครับ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับผม บ่าวเดมาทดสอบใส่หางยาวนะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับบ่าวเดหนาวว่าวกับว่าออกครับพี่น้อง ข้างกระไตแข็ง ว่าวว่าวว่าออกนะครับผม ขอลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ก่อนครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับในช่องอีสานคนไกลบ้านครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ